อ่านะครับอาการ เดินเบาติด เร่งระดับนะครับเร่งระดับ นะครับจูนเครื่อง ไม่ขึ้นเร่งไม่ได้เร่งไม่ได้นะครับ ครับ ครับอันดับแรกเทน้ำมันออกก่อนนะครับ เทน้ำมันออกจากเครื่องก่อน ตัวกรองนี่ต้องเก็บไว้ดีๆนะครับ ช่วยกรองเศษฝุ่นช่วยได้เยอะ เอาเทฝั่งไหน อ่ะนะครับ เทน้ำมันถ่ายน้ำมันออกก่อน เวลาเราทำงานจะได้ ไม่หกเลยน้ำมันแล้วก็เอาไว้เดี๋ยวเราใช้ล้างคาบู ครับใช้ล้างคาบู อ่ะพอละพอละอ่ะคราวนี้ถอด ถอดคาบูออกนะเดี๋ยวเราจะถอด ถอดล้างกันอันดับแรกนะครับถอดตัวฝาครอบก่อน นะครับมองเห็นไหมเอ่ยฝาครอบนะครับมันก็จะมีน็อตอยู่ ตัวหนึ่งนะครับอยู่ตัวบน ถอดแล้วมันจะมีครีบล็อกอยู่ข้างล่างนี่นะครับ นะครับถอดออก นะครับ อ่าแล้วก็ถอดตัวบนนี้ออก ครับมันจะล็อกกับโครงข้างหน้าไว้ ตัวนี้มันจะมีแหวนตัวเมียเออน็อตตัวเมียรองรับอยู่ข้างในต้องระวังหล่นหายนะครับ อ่า นะครับถอดสายน้ำมันออก ทีนี้ก็ถอด ถอดตัวนี้ต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับเป็นน็อตหกเหลี่ยมสองตัว อ่าจับหงายเลย ถอดนะครับถอดน็อตหกเหลี่ยมออกมาสองตัว งั้นเอาเอากระป๋องนั้นมาไว้ใส่น็อต เออ น็อตก็พยายามใส่กระป๋องรวมไว้นะครับ จะได้ไม่หาย อ่าโอเคทีนี้เราก็ถอดสายคันเร่งออก อีกด้านหนึ่งหมุนอีกด้านหนึ่ง เออหมุนอีกทางหนึ่ง ออกเครื่องผ้า อ่านะครับถอดสายคันเร่งออกไว้ นะครับ ทีนี้ อ่าอันดับแรกนะครับ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ถอดทางนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ถอดให้ อ่า ถอดถอดก๊อกก่อนถอดก๊อกนะครับ อาการแบบนี้คือน้ำมันไม่ลงนะครับเราเช็คดูก่อน นะครับถอดก๊อก ถอดก๊อกออกมามันจะเจออ่า ที่กรอง มันจะมีชุดที่กรองเศษผงอีกชุดหนึ่ง นะครับก่อนที่จะเข้าคาบู ซึ่งตาถี่มากนะครับแล้วก็เอาแปรงล้างๆเอา อ่านะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะมีเอ่อตะข่ายตาทีทีอยู่กองอีกชั้นหนึ่ง ทีนี้ <coughs> ถอดไอ้ นี่นะครับ รูน้ำมันเข้านะครับ ไอ้รูน้ำมันที่ ที่จะมาจ่าย จ่ายออกคาบูนะครับ อ่าถอดลูกลอย ถอดชุดลูกลอยนะครับ เวลาถอดต้องต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันจะมีชุดลูกลอย เราต้องใส่กลับให้ให้ถูกทิศมัน ให้ดูนะครับ มันมีน็อตสองตัวนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นหลุดแล้วนี่ ถอดฝั่งนี้ ยกออกค่อยๆยก มันจะมีปลักเกนอยู่ตัวหนึ่งปลักเกนยาง ถอดให้หลุดเลยเนี่ยสองข้างเลย อ่ะนั่นเกน อ่ะชุดนี้มันถอดได้นะครับ ต้องคอยระวัง จำไว้ว่ามันใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอานี้ให้ดู นะครับ เห็นไหมครับ บาร์เนี่ยอาร์ตจับไว้อาร์ตจับถือไว้อ่ะบาร์ตัวเนี้ย ชุดยกลูกลอยเนี่ย มันมีความ แง่งโค้งขึ้นมา เราก็ต้องจำไว้ว่ามันมันอยู่อีท่านี้นะครับ เวลาเราประกอบกลับไปมันจะได้ไม่มีปัญหา นะครับ เดี๋ยวเราจะล้างละเอียดเพราะฉะนั้นถอดถอดเดือยนี่ออกนะ ถอด เคาะเคาะอะไรนี้ อ่า อ่านะครับอ่า เห็นไหม อ่าแค่นี้ก็ออกละ ถ้าด้านนี้ไม่ออกก็ต้องเอาอีกด้านหนึ่งด้านนี้ติดอย่างนี้เอาออกด้านนี้ออกด้านนี้ อ่าเคาะเคาะลงมาด้าน อ่าหยิบได้แล้วเอาครีมคีบ นะครับถอดออกมาใส่ไป นะครับชุดนี้ นะครับไอเดือยพวกเนี้ยเดือยตัวเนี้ยก็คือตัวที่ เดือยตัวเนี้ยคือเดือยที่คุมน้ำมันที่มาจากก๊อกอุ้ยไปไหนละ ครับ อ่าอันดับต่อไปนะครับเราจะถอดนมหนู ถอดนมหนูตัวนี้คือตัวสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้ มันตันหรือไม่ตัน นะครับถอดนมหนู นมหนูเนี่ยเดี๋ยวเราดู ครับ เนี่ยมองไม่เห็นเลยเห็นไหม รูไม่ทะลุเลยเดี๋ยวพอล้างแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันทะลุหรือเปล่านะครับแช่น้ำมันไว้ก่อน เสร็จแล้วอ่ะถอดถอดตัวตั้งนี้ออก ตัวนี้คือตัวตั้งรอบต่ำนะครับ แล้วก็ถอดมาไหนๆเราก็มาล้างแล้วล้างให้ละเอียดเลย นะครับถอดออกมาแช่น้ำมันไว้ ทีนี้มันจะมีตัวสำคัญอยู่อีกตัวหนึ่ง นะครับ มันจะอยู่ในเนี้ยอยู่ในรูที่นมหนูลงไปเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นข้างในเนี้ยมันจะมี ท่อทองเหลืองชุดหนึ่งเป็นตัวที่คุมน้ำมันละเอียดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราถอดออกมาวิธีถอดก็คือแหย่จากตรงนี้ลงไปนะครับ เพราะว่ามันจะถอดลำบากอ่าออกมาแล้วนะครับที่เดือยที่อันเนี้ยท่อเนี้ย นี่มีรูเล็กๆอยู่ นะในกล้องคงมองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวจะแหย่เอาลวดแหย่ให้ดู นะครับชุดนี้มันจะมีอยู่สี่รูนะครับจะทำให้รอบเดินเบาเดินนิละเอียดขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวให้อาร์ตแหย่ให้ดู นะครับอ่า เห็นไหมครับแหย่แล้วก็ถูๆหน่อย แหย่ให้มันอ่า มองเห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่เห็น อ่าโอเคอาร์ตหมุนข้างนี้อ่าเห็นไหมครับมันจะไปแหย่ให้มันทะลุถึงกันได้มีอีกชุดหนึ่งข้างล่างนี่เห็นไหม อ่าแล้วก็แหย่ให้มันให้มันโล่ง นะครับ ชุดคาบูจริงๆก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับ ชุดคาบูก็มีอยู่แค่นั้นทีนี้เราก็ล้างทำความสะอาด นะครับเดี๋ยวเราจะมาล้างนมหนูที่มันตันกันนมหนูมันตันมาก โอเคนี่ตัวนี้ตัวนี้อันนี้แช่ไปเลยแช่น้ำมันไปเลยเออ อ่ะนมหนู เอาลวดแหย่ นะครับ หาลวดลวดเล็กแหย่ก่อนทะลุไหม อ่านะครับ แหย่ถูๆให้มันโล่งๆนะครับ ไหนดูหน่อยอ่าแปรงขัดนิดนึง นะครับ ไหนลองดูข้างในสิ ขอดูรู อ่านะครับ กี้เรามองไม่เห็นเลยเห็นไหมครับ นี่เริ่มเห็นละ มองเห็นไหมเอ่ย อ่าโอเค นะครับ จะมองเห็นไหมเนี่ยอ่าอย่างนี้ชัดโอเคอย่างนี้รูโล่งละใช้ได้ทีนี้เราก็ประกอบกับ นะครับ เราก็เราก็มาประกอบกับล้าง ล้างชิ้นส่วนขัดพวก คราบความสกปรกออกคราบน้ำมันคราบเศษหญ้าเศษอะไรนะครับเศษฝุ่นออกให้หมด ก็ถ้ามีลมก็ลมเป่าถ้าไม่มีก็ปากเป่าเอา นะครับ เพราะว่าตัวสำคัญมันคือแค่นมหนูกับ กับไอ้ท่อเล็กๆเมื่อกี้นี้นะครับตัวสำคัญที่จะทำให้ให้ตัน นะครับดูรูคาบูด้วยนะ รูคาบูเนี่ย รูที่ก๊อกน้ำมันเมื่อกี้เนี่ย เออ ล้าง โอเค เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเอาลมเป่าเป่ารูนี้ดู เป่าเป่ารูนี้เป่ารูนี้ เออ นี่ลมออกไหมออกไหมอ่าโอเคนะครับ น้ำมันเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมอ่ะถือไว้น้ำมันเนี่ยนะครับพอมาจากก๊อกปุ๊บมันเข้ารูนี้อ่ะอย่างนี้ นะมันเข้ารูนี้แล้วมันจะมาขึ้นลงที่รูนี้นะครับ คาบูเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ลักษณะนี้อ่ะอ่ะถือที่นะครับน้ำมันมันมันมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับมาลงแล้วมาออกรูนี้นะครับแล้วก็ลงในกระเป๋าลูกลอยนะครับเสร็จแล้วมันก็จะถูกดูดเข้าไปผ่านนมหนูผ่านอะไรไปส่วน ผสมกับส่วนผสมอากาศให้ได้ที่แล้วก็เข้าลูกสูบระเบิดนะครับกลไกมันก็มีแค่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะประกอบกัน โอเค อ่าเป่าลมทำความสะอาด ครับ เวลาประกอบแล้วก็ประกอบย้อนกลับนะครับประกอบย้อนกลับทีละชิ้น นะครับเอานมหนูก่อน ท่อนมหนูท่อทองเหลืองเมื่อกี้ไปไหนท่อเล็กท่อ อยู่ในนี้ไหม อ่านะครับใส่ให้ถูกด้านนะ มันจะมีนี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยมันจะมีบ่าอยู่อย่างเงี้ยมองเห็นไหมเอ่ยเนี่ยอ่าบ่าตรงเนี้ยเอาใส่ใส่ลงไปในนี้ ไม่ต้องหรอกพอละอ่ะ บ่าเนี้ยนะครับเอาใส่ลงไปนี่อย่างนี้นะครับใส่ลงไปด้านนี้ ด้านนี้มันจะอยู่ชนกับนมหนูด้านบนเสียบลงไปปุ๊บเอาไม่ต้องหรอกเอานมหนูขันลงไปเลย เออ เจอไหมอ่านมหนูเนี่ยมันมีเกลียวอยู่แล้วเอาใส่ลงไป ทะลุแล้วเป่าก็ทะลุแล้ว อ่า นะครับ หันไปให้พอตึงมือ อ่าโอเคนะครับเสร็จแล้ว ประกอบนี้ก่อนประกอบชุดลูกลอย ชุดลูกลอยเอา อันนี้วางไว้ก่อนอันนี้วางไว้ก่อน อ่าโอเค ใส่ไม่ใช่ เห็นไหมต้องใส่ด้านนี้อ่าแขวนให้อยู่ด้านนี้ นี่ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาไอ้นี่หย่อนลงไปอ่าอัด หันข้างนี่อ่ะโอเค นะครับ ให้มันหย่อนลงไปในรูโอเค อ่ะเห็นไหมเดี๋ยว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 ขอที มือจะบังอ่ะโอเคหย่อนลงไปในรูเสร็จก็เอาเดือยเสียบ นะครับเอาเดือยเสียบ เดือยเสียบให้มันเข้ารู ขยับขยับหน่อยอ่าโอเคเสร็จแล้วก็เอาปะเกน ปะเกนเออลูกลอยใส่ก่อนปะเกน นะครับปะเกนอย่าลืมปะเกนไม่งั้นมันน้ำมันไหลออกหมด นะครับใส่ตรงมันมีล็อกของมันไม่ยากปะเกนเนี่ย แต่ยากคือตอนเวลาที่เราประกบฝาแล้วขันน็อตต้องให้ปะเกนมันอยู่ในร่องมันพอดี นะครับไม่ให้มันแลบออกมาอ่ะโอเคเอาฝาครอบใส่ ดูสิฝาครอบล้างไง ไหนดูก่อนเอามาดู อ่ะโอเคใช้ได้ ครอบ ขันตัวนี้ให้มันแน่นหน่อย ไอ้ข้างนอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็เลอะแล้ว อ่ะโอเค นะครับ ครอบ ฝาครอบนะครับ นี่ถอดคาบูล้างครั้งแรกของอาร์ตเลยนะครับ อ่าดูปะเก็นนะอย่าให้มันแลบออกมาอย่างนี้ได้นะครับ บางทีเราขันน็อตแล้วไปปะเก็นอีกด้านหนึ่งมันพเยอะออก พเยอะออกมามันก็มีโอกาสฉีกขาดได้ถ้าเราขันน็อตอัดลงไป ต้องดูขันให้ตึง อ่าโอเคตัวนี้ขันพอตึงมือพอ โอเคอ่าทีนี้ ประกอบก๊อกน้ำมัน นะครับก๊อกน้ำมันอันนี้ วิธีประกอบก๊อกน้ำมันเอาท่อน้ำมันขึ้นข้างบนนะครับเอาตัวหางปลา ลงข้างล่าง นะครับ อ่ะ ขันน็อต นะครับ ครับ อ่าแล้วก็ประกอบเครื่องกลับเข้าเครื่อง นะครับ อ่าถูกต้อง ครับแล้วก็ใส่น็อต ยึดคาบูเข้ากับตัวเครื่องนะครับเป็นหกเหลี่ยมสองตัว นะครับ ขันให้ตึงมือ นะครับ อืมโอเคประกอบท่อน้ำมันกลับ โอเค เอาละตรงนั้นแหละ ได้ละ พอแล้วพอแล้วไม่ต้องไม่ต้องขึ้นไปข้างนอกอ่าโอเคอ่ะ โอเคทีนี้ก็ประกอบชุด นี่ใส่กลับเข้าไปชุดคันเร่งนี่เดี๋ยวก่อนชุดคันเร่งเนี่ยมันมีบ่าอยู่ นะครับบ่าอยู่สองข้างนะครับ ข้างหนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องเล็งในช่องนี้มันจะมีเดี๋ยวเห็นไหมอ่ามันในช่องนี้มันจะมีอยู่สองอันเขี้ยวใหญ่อยู่ฝั่งนี้เขี้ยวเล็กอยู่ฝั่งนี้นะครับใส่ลงไปให้ตรงเขี้ยวใหญ่เอาไว้ฝั่งนี้ อ่า ใส่ลงไปให้ตรง เดี๋ยวก่อน นะไปดิ ลงมาไม่ลงอย่างนี้ไม่ลง นะปล่อยเถอะปล่อยเถอะ อ่าถ้าลงมันต้องพุบลงไปอย่างนี้อ่าแล้วก็ขันกลับ นะครับ ขันตึงมือ ให้แน่นหน่อยก็พอละ โอเคเสียบสายไฟกลับนะครับ ก็เดี๋ยวเราเติมน้ำมันแล้วลองเทสดู นะครับ อีกอีกอีกใส่อีกไม่พอหรอกแค่นี้ อ่าโอเค อ่าปิดฝานี่ปิดฝานี่ก่อนปิดฝา นะครับ เอ่อชุดลูกลอยใส่ผิด นะครับ ใส่ผิด เดี๋ยวรอดู มันผิดนะครับพอผิดปุ๊บน้ำมันมัน มันไหลไม่หยุดนะครับมันขึ้นมาท่วม แก้ไขใหม่ลูกลอย ลูกลอยนะครับต้องใส่เอาด้านที่มีบ่านี่ ลงข้างล่างนะครับให้ติดกับตูดตูดของ หม้อพักกับด้าน เออ นะครับ ดู อ่านะครับหลังจากที่เราประกอบเครื่องเสร็จ นะครับเราก็จะมาลองดูนะครับเปิดน้ำมันยัง เปิดน้ำมันยังเปิดก๊อกน้ำมันยัง เออ